บรรยากาศเช้าๆตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้องนะครับ เช้าๆเลย ตอนนี้หกโมงนะครับหกโมงสิบนาที ไงกรุบเลยพี่น้องกล้วยก็ บ่หลายคักดอกแต่ก็มีอยู่พี่น้องมีอยู่นะครับบ่หลายคักปานใดแต่ก็มีอยู่นะครับ มื้อนี้ก็มาเช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนรับชมรับฟังนำกันมาเบิ่งราคาว่าสิเป็นจั่งใด โอเคครับผมไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ไป อ่าสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาเราพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุสุคน กะมื้อนี้ก็มานำเสนอสินค้านะครับก่อนสิไปเบิ่งคลิปนะครับช่องตระกูลกอพอเพียงก็มีสินค้า ที่จำหน่ายในช่องของตระกูลกอพอเพียงนี่แหละพี่น้องก็จะเป็นเครื่องประดับหม้อควายเด้อพี่น้องเด้อจะเป็นหมักวินนะพี่น้องหมักวินนี่ครับหมักวินสวยๆเลยนี่ครับเนี่ย คู่ละร้อยห้าสิบบาทครับงานกึ่งฝีมือจากช่างระดับประเทศเด้อพี่น้องเด้อช่าง ผมสั่งมาขายให้พี่น้องคู่ละห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งคู่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะมีขีกนะครับขีก ขีกกระดูกดังเสียงดีๆเลยพี่น้องนี่ ดังดีๆเลย ชุดหนึ่งจะเป็นสายพร้อมชิกชุดหนึ่งนี่ครับชุดนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทนะครับชุดหนึ่งอ่ามีส่งเก็บเงินปลายทางครับสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าคือเก่าพี่น้อง ของประดับวัวควาย คุณภาพเสียงดังๆทนท่านของช่องตระกูลกอพอเพียงอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับสวัสดีครับ ไปบัดนี้ผมพามาเช็คราคางัวฟังงัวราคามันจะอยู่ส่ำใดสำหรับสัปดาห์นี้ สัปดาห์วันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย หกสิบแปดหลังจากผ่านพ้น เอ่อวันวาเลนไทน์มาแล้ว เบิ่งราคางัวสิเป็นจังได ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องตระกูลกอพอเพียงนำเด้อพี่น้องเด้อ มานำเสนอข้อมูลผ่านโซเชียลให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนำกัน โอเคครับผมไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ฟังงัวราคาสิอยู่ส่ำใดครับผมไป โอ้พี่น้องหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ ไอ้พอรัต สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายมาได้มื้อนี้
เต็มร่ำคือเก่าน่ะ
อ่ะยาวเลย
เออ แต่พวกนี้ก็จะได้เศร้าเอ็ด
น่ะสองหมื่นเอ็ดลูกงามๆเลยพี่น้องนี่
ลูกไงพ่อ
นี่ สองหมื่นหนึ่งพันบาท
ตัวนี้ตัวละหมื่นสี่ห้าร้อยเบิดครับ
หมื่นสี่ห้าร้อยบาทเนี่ยเอา เบิ่ง หนึ่งตัว สองตัว
ขันอยู่พุ่นพอมาขายดอกขันเพิ่นย่างเข้ามาจึงสิขายให้ได้
สามตัว อืม นี่ หมื่น หมื่นสี่
สี่ห้าร้อยครับสามตัวครับ
หมื่นสี่ห้าร้อยอ่าสามตัวหนึ่งสองสาม
สามตัวไม่นั่ง ครับบัตรซุ้มเมียลูกนี่ครบละหมื่นสี่ห้าร้อยกันน่าหาราคาไหนครับ
โคมหมื่นสี่โคมละหมื่นกว่าบาท
มาซื้อว่าผมจะคุยน้ำอยู่
<laughs> หมื่นกว่าบาทบ่โคมนี่
หมื่นกว่าบาทครับหมื่นสี่ห้าร้อยมัดมีสามโคมครับเริ่มต้นจากโคมนี้ครับ
อ๋อโคมนี่พี่น้องนี่
แล้วก็โคมนี้ครับ
เออโคมนี่ของอีพอแล้วนี่
โคมนี้ครับ
แล้วโคมพุ่น
แล้วก็โคมนั่นครับ
อ่าโคมนั่น
เออ แล้วก็โคมนี้ครับ แล้วก็แม่นางนี่แม่นเบิดครับนี่มักมักตัวได้ถามผมหมดแม่นางเท่าไหร่พอแม่นางหมื่นสี่ห้าร้อยครับสองหมื่นเก้าครับคู่นี้
งามๆเลย
ตัวนี้ก็หมื่นสี่ครับ ถ้ารุ่นน้อยก็คู่นี้สองหมื่นสามครับแม่นาง
อันนี้เลยของงามนี่เลย
ของงามนี่สามหมื่นสี่ครับ
ตัวนี้สามหมื่นสี่ของงามของอีพอนี่หัวโล้นทั้งลูกทั้งแม่เลย
เจ้าคือว่าเบิ่งกันเจ้ามาใกล้เราเจ้าเบิ่งมาเบิ่งผมก็ญาติออกเงินน่ะนะ
อืม
ผมเบิ่งนั่น เขาคือกันเขายังสิขายดอก
นี่ สามหมื่นเท่าไรก็พอ
สามหมื่นสามห้าร้อยครับ
สามหมื่นสามห้าร้อย อืม คมหมื่นกว่าบาท โตแม่นางก็หมื่นกว่าบาท
ครับหมื่นกว่าบาท
เอออันนี้ก็หมื่นกว่าบาท
แม่น
นี่
หมื่นกว่าบาทเบิดเอาแต่แม่ก็ได้เอาแต่ลูกก็ได้
ขอเบอร์ป่ะนี่
เบอร์ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
แปดสองเจ็ดห้า
แปดสองเจ็ดห้าโทรหาให้พอรัดเด้อพี่น้องเด้อ น่ามากแบบไรโทรหาเราได้ โอเคย่างต่อไป
เอากินเรียบร้อยกินเรียบร้อย กินเรียบร้อยแก้จนแก้จนก็เท่า
ครับ อ่ะ น้องชายคอย
ครับผม
จักบาทนี่สอบรบดากอยู่นี่
แม่ลูกสองหมื่นห้าแม่ผสมแล้ว
อ่าแม่ลูกสองหมื่นห้าแม่ผสมแล้ว
สองหมื่นสี่ห้าร้อย
<laughs> เออนี่ลูกงามๆเลยนี่
เพิ่งอาชีพตัวผมว่าหนึ่งเจียวสองหมื่นสี่ห้าร้อยแล้ว
เออเออ อันนั้นมันต่อบ่
อ่าเป็นตัวใหญ่มันครับ
อ๋อใหญ่มันเขาเจ้ากำลังที่เอา
ขายแล้ว
เออขายแล้ว
เหลือแต่แม่กับน้อง
อ่ะตัวนี้บ่นี่คู่นี้
ตัวนี้สิบเก้าครับลูกแม่
สิบเก้าลูกแม่อ่า ลูกแม่ นี่พี่น้อง ถูกมัน ไป นี่
ผมมี สิบเก้าห้าร้อยลูก
สิบเก้าห้าร้อยลูกแม่คือกัน สิบเก้าห้าร้อยลูกแม่
ซื้อสองลูกสามเลยแม่ทับแล้วแต่ว่าท่านในตรวจท้อง
ทำเลย อ่า
ผมมีสิบเจ็ดห้าร้อยลูกผู้
อันนี้สิบเจ็ดลูกผู้
ว่าโอ้ไฟ
พี่น้องนี่
ลูกแม่
บอกไปยัง นี่เดี๋ยวบ่นี่
ผมมีสิบเก้าลูกแม่
อันนี้สิบเก้าลูกแม่อันนี้ลูกผู้
ตรงนี้แม่สวงสุดนะครับ
โอ้แม่สวงสุด
แม่ลูกดีสิบเก้าราคาเนี่ยราคาเนี่ย
ก็บอกต่อ ราคาเนื้อแต่ว่าลูกงามอ่าลูกงามพี่น้อง
นี่เรามีแต่มองเดียวละสวงนิดเดียว
เออ อันนี้เดี๋ยว
ก็มีสิบเจ็ดครับลูกแม่
อันนี้สิบเจ็ด นี่พี่น้องของน้องชาย มีแต่หมื่นกว่าบาทเลยแต่ละโคมพี่น้องบ่แพงเลยนี่ ลูกงามๆทั้งนั้นเลยนี่ ถ้าขายลูกก็ได้เกือบ
นี่แต่ราคาเนี่ยครับตีแยกเลย
เกือบเกือบได้ทุนขึ้นแล้วพี่น้องถ้าขายลูกซื้อก็ได้แม่ก็ไปเลี้ยงเอาอีกจังน้อยก็ได้ทุนขึ้นแล้ว
ผมมีสิบสอง
<laughs> เอออันนี้ก็สิบเก้านี่พี่น้อง
ลูกแม่
ขาวๆนี่
ผมมีสิบสามมาร้อยลูกแม่
อันนี้สิบสามลูกแม่ นี่เด้
พวกนี้สิบเอ็ดห้าร้อย
สิบเอ็ดห้าร้อย
ลูกแม่กัน
ลูกแม่คือกัน
พวกนี้สิบเจ็ดลูกกู
อันนี้ลูกฟูเอามาเสี่ยงไว้ทางในพี่ <laughs> มันลายลาย <laughs> เออมันลายลายมันมันไม่มัด
พวกนี้ สิบห้าเก้าร้อย
สิบห้าเก้าร้อย <laughs> เบิดแล้ววะ
ให้แน่สุด
เบิดไป
ไปนั่ง เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่ <laughs> ฮะ
เมื่อนาร้อยเมื่อนาร้อย เมื่อนาร้อย
หมื่นกับห้าร้อย
ไล่ไล่จนลง
เออเอาเบอร์มาบ่เนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่หก
หนึ่งสี่หก
สามสี่ห้าเก้า
สามสี่ห้าเก้า
เพจเจริญฟาร์ม
ตัวหาน้องไส้คนรอเด้อพี่น้องเด้ออยากได้แบบใดก็ได้ นี่มีให้เลือกทุกแบบเลยพี่น้องแบบงามแบบเนื้อหรือแบบกลางๆมีเบิดพี่น้อง
คุณใช้งานก็มีไปรถ
อ่าโอเคครับผม ไปยางพี่ม้อยตีพี่น้อง ม้อยตีมื้อนี้เบิดแล้วบ่
ยังค่ะ
แค่นั้นเบิดเนี่ย
มาหลายหลายพี่สามสิบตัวเลยค่ะ
อ่ะยาง
เริ่มที่ตัวน้อยๆก่อนก็ได้
นะ เอาเจ้าไอ้แก้นี่บ่
ห้องห้องห้องไปหาพันเก่าละพี่
ตัวละห้าพันเก้าเด้อพี่น้องชุดนี้
แมนเบิดเหรอคะ
ห้าพันเก้า อันนี้ก็แม่นบ่
แมนเบิด
ห้าพันเก้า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 แม่นเบิดอ่ะอันนี้ดิ
ค่าเดียวกันของเพิ่นค่ะ
เอาเพิ่นบ่ข้างล่างนี่บ่นี่
อันนี้เป็นซุ้มแม่นั่ง
เท่าไรนี่
ห้องละแปดพันเก้า
อันนี้แปดพันเก้า หนึ่งสองสามสามตัวนี้
ซุ้มมันเลยเก้าพันหาพี่ซุ้มแม่เก้าพันหาค่ะ
อันนั้นเก้าพันห้า
แม่นจ้ะ
เก้าพันห้ามีหนึ่งสองสามด้วยสามตัว อ่ะตัวนอนอยู่นี่ดิ เท่าไรนี่ อ่าพวกนี้
ซุ้มลูกตัวเทิร์กตัวแม่ค่ะเก้าพันห้าค่ะราคาเดียวกัน
ราคา อันนี้ก็เก้าพันห้านี่
เรียกเก้าพันห้าไปเลยค่ะ
อันนั้นก็เก้าพันห้าพี่น้อง อันนี้เด้
ซุ้มมะเขือถึงราคาสิบสามเก้าร้อยค่ะก้นน้อย
สิบสามเก้าร้อยมันอ้วนหมูเถิกนี่พี่น้องราคาเนื้อเด้อนี่หนึ่งสองสาม
มีราคาสิบสองเก้าร้อยพี่คนเรียกกันเลย
อันนี้สิบสองเก้าร้อยอันนี้แม่นบ่นี่สิบสองบ่นี่
แม่นจ้ะ ตอนนี้น้องขายไปแล้วสิบสามเก้าร้อยจ้ะ
สิบสาม เออขายไปแล้วเหลือมันนั้น
ซุ้มแม่นั่งค่ะสิบสามเก้าร้อย
สิบสอง โอเค
สิบสองเก้าร้อยบ่ผิดค่ะ
ขอเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่สามแปดค่ะหกสี่ห้าสี่จ้ะ
สี่สามแปด หกสี่ห้าสี่
ห้อยตีบ้านมางามเพื่อนน้องก็ซ้อเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
โทรหาเอาเด้อพี่น้องเด้อมักแบบใด
ได้ค่ะได้
ก็โทรหาเล่าพี่น้องหางหน้าละ
ติดต่อได้คุยได้ค่ะ
นี่ครับ แมนปรึกษาได้เอาจากเลี้ยง
จ้า ทุกอย่างค่ะ
เอาจากเลี้ยงงัวแบบใดเออนาเลี้ยงนายังก็ต้องคุยกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า หาเนื้อนะยังก็มีเบิ้ลหรอค่ะคุยได้พี่คุยได้ค่ะ
โอเคครับผมไปยัง ยังยัง คุณนะ ยังยังพี่น้องยัง เวียดนามซื้อทั้งอันงัวทั้งควายเลยพี่น้องยามมันมาซื้อนะเพิ่นบ่ซื้อแต่แต่ควายเด้เพิ่นมาเอาทั้งงัวพร้อมเก่านี่ ปัญหาเลาะงัวก็เลาะส่วนมากสิเลาะงัวงัวผู งัวผูงัวอ้วนๆนะพี่น้องเนี่ยจังซี่ นี่เวียดนามเขาก็สิมาต่อกันในราคาปุ๊บ ที่เขาเอาไปได้แล้วมีกำไรเขาก็สิซื้อเลย หันเขาเอาไปบ่ได้กำไรเขาก็สิต่อเอาเพราะมันนั่นน่ะพี่น้อง แต่ก็ถือว่ากดอยู่กด กดอันราคาบ้านเฮาแน่จังน้อยอยู่พี่น้องก็ ก็พิจารณาเอาพี่น้องผู้ใดเป็นนายฮ้อยสิขายให้เพิ่นก็ บางทีอาจจะได้กำไรหลายกำไรน้อยแล้วแต่พิจารณาเอาครับ
ไปเฮีย
นี่ครับนี่เสียเวียดนามก็ซื้อเอาเห็นบ่นี่ซื้อเอาแล้วเนื้อนี่เอาซื้อในราคาเนื้อ ม้วนเนื้อเขาจะเอาพ่นสีไว้ พ่นน่ะเทือกตัวนั้นก็แม่นซื้อแล้วนะพ่นสีพ่นเขาไว้เบิดแล้วเวียดนามซื้อไว้ มันนี่ก็แม่ลูก นี่แม่ลูก คน
มันเดินก่อนไหม
อาเจ้ามาหามึง พี่น้อง นี่ คนหลายเลยฟังง่วงก็เลยมานี่คนน่ะคือคักเลยแตว่าง่วงบางแล้วคนน่ะคนน่ะ มื้อนี้คือคักอยู่คนซื้อ ซื้อหาราคาเนื้อพี่น้องหาราคาเนื้อไว้ มื้อนี้ อ่ะผมหายางอาจจะบ่ค่อยได้ถามมันได้เด้อเจ้าได้ เคยถามผมก็สิถามเจ้าได้บ่เคยถามบ่กล้าถามนะ หมายความว่าบ่เคยถามก็บ่กล้าถามเพราะเขาเจ้าบ่ค่อยให้ข้อมูลปานใดเขาเจ้าก็สิ คุยกันอยู่ เนี่ย โอ้ได้น้อยแน่ๆสิ ก็มี ตัวละจักบาทละพ่อนี่ นั่นสี่พันหน่อยๆ เห็นบ่ ตาหักแค่อันนี้เด้ อันนี้แปดแปดพันสองอันนั้น หมื่นห้าร้อยอ่าราคาของอีพอเรา นี่ราคางัว อ่ะอันนี้งัวน้อยแยกแม่ ลูกแยกแม่ออก ไปย่างตัวย่างตัวพี่น้อง ย่างตัว นี่เขาเจ้าก็ซื้อมามัดไว้แล้ว ตัวผู้ตัวแม่นี่พี่น้อง ซื้อมามัดไว้แล้ว อันเขาเจ้าซื้อแล้วเขาเจ้าก็สิเอามามัดไว้ อันนี้เป็นข้อของหน้าเล่าพี่น้องนี่ คลองนี่ก็ถือว่าบ่แพงพี่น้องคลองนี่ก็ได้นะครับ นี่แม่ยังเถียกับทองกันได้พี่น้องนี่ นี่ทองแล้วนี่เพิ่นก็ทองแล้ว งัวกีปองัวไทยกลางนี่ นี่ งัวไทยกลางงัวกีปอเพิ่นพี่น้องนี่เอา นี่ นี่กีปอไทยกลาง บ่แพงพี่น้องคลองนี่ของนาแล้วแต่มื้อนี้บ่หลายสิเบิดแล้ว โซนงัวน้อยนี่เบิดแล้วนี่ เหลือบ่กี่ตัวนี่พี่น้อง เหลือไม่กี่ตัวไปย่างตัว พี่น้อง เบิดแล้วล่ะบรรยากาศพี่น้องอ่ะ โอเคครับผมบรรยากาศฟังว่าเพิ่นอันนี้ก็ซื้อมาแล้ว ซื้อมาแล้วเตรียมที่ขึ้นรถแล้วแม่มันใหญ่ๆโค้งทางใหญ่ๆสิ นี่ ยิ่งหูพร้อมบ่แม่นสิซื้อไปเวียดนามหรอบ่นี่พี่น้องนี่ ยิ่งหูเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ช่องตระกูลกอพอเพียงได้อพี่น้องเด้อมานำเสนอข้อมูลผ่านช่อง YouTube ราคางัวราคาควายแต่ละสัปดาห์ เป็นกำลังใจผมนะนะครับในการเฮ็ดคลิปนะพี่น้องบางทีอาจที่นำเสนอข้อมูลที่ ผิดพลาดหรือถูกต้องก็พิจารณากันซอยกันเด้อพี่น้องเด้ออันใดที่ผมผิดพลาดก็พยายาม แนะนำผมนำแน่บางทีผมก็อาจจะบ่รู้จริงแต่มานำเสนอข้อมูลผ่านตามเจ้าของรู้นั่นล่ะพี่น้องอันใดบ่รู้บ่จริงก็นักวิชาการหรือผู้ใดที่เขามาเบิ่งก็ นำเสนอได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ได้ครับผมจะได้มาพัฒนาปรับปรุงในช่องผมให้มัน ชัดเจน โอเคครับผมวันนี้ขออนุญาตนะครับปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับบรรยากาศเชื่อมนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอยากได้บักคลิกพร้อมสายบักวินกระดูกงามๆงานกระดูกกับศูนย์แปดห้า เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้าคือก็เด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน ปิดคลิปไปก่อน สวัสดีครับ